เอ้ย แม่ยายนกนี่ไปหารับจ้างขึ้นบักหมาก โอ้ย ทั้งลูกพี่ทั้งลูกน้องกันเดียว จังยังเป็น
มา มาลำ
ผู้หนึ่งเป็นแมงกำเบี้ยผู้หนึ่งเป็นลิงบาดเนี่ยเอ้า
บักลามึงต้องเฮ็ดงานในโครงการมึงถามขอความเป็นธรรมบัดนี้ละบัดแม่สิฟังมาลูกมา
ได้เกิดข้าวนี่แหละ
ว่า
ออกรถให้จักคันเนี่ยน่ะ
ออกรถเนี่ยออกรถยัง
อยู่คันได้ก็ยาก ของเล่าหลาย
เฮียกันแล้ว
บ่
เออกับแม่เนี่ยให้แสดงออกหน้าเวทีนี่เอาผลงานมาเบิ่ง
นี่บ่กุมัน
ค่ะ
โอ้ มันก็รอป่านนี้ตัวเนาะ
โอ้ยอย่าว่ารอถอเถ่าห้อมตายแล้วแม่ คนที่หลักข้างเลยโว้ยว่ามันต่างไก่ย่วง เอาสังก้ายั่งโดนเถอะละเหรอ ไปเอาสูตรมาแต่ใส่ละมาใส่น่ะนะ
เฮ้ย
สูตรเอามาแต่ใส่สูตร
เอาบ่อนาถาปานนั่นดอก
เป็นหอยอยู่หันกูก็ใส่มาโลด
เบิ่งหน้าก็ฮู้จักเอามือไว้คือตายลิงลักของเขาแล้ว
อันไม่ใช่กินแต่หมา
กินแต่หมาจะได้อยู่บัดนี้
เอ้ย
ฟัง
กินแต่หมาได้เลยนี่
เอ้ย
บ้าตี
หมายช่วงผมขายกินแต่ละ
สิฟังแม่บ่เนี่ย
พามาจากไหน
เอากะมาล่ำนี่เด้ข้าของ
มาจากไหนมาตีเถ่าตีแกข่อยศูนย์เลยได้บ้านเนี่ย
โอ้ย ไล่กวนน้ำไล่งูเห่าเว้ย
น้ำลายย่อยออกกูอยากกินลูกชิ้นเอ็นได้วะ
ไปยัง
มันคือน้ำจิ้มแต่บัดนี้ เว้ยคนยังสมันเน่าไว้แท้โอ้
เอาบักพริกน้ำวะ
ไป
ตีเถ่าตีแกตีนั่นตีนี่
เถ่าให้
พอมึงบ่เถ่าตีอีปอบ
บ่เกี่ยวกันกับพ่อข่อยได้ละเท่านั่นน่ะ
ตีว่ากูเถ่าไปคาพ่อมึงถิ่มโลด
โอ้ยบอกอีหยังก็อยากอาย
กูช่างช่าง
ไปเขามาล่ำใส่นี่
คันมึงได้ยินเสียงกูแล้วมึงจะหนาว
โอ้ยมาสั่น
เขาขายเสียง
ไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวผมห่มก่อน
เอาไปยังบ่ห่ม
เอาเราสิล่ำแม่นบ่อนบ่
เออ
แสดงว่าเราสิล่ำก็สิหนาวตัวบัดเนี่ยห่มผ้าหนาๆบัดเนี่ย
เราบ่ได้บอกจังสั้นหมายความว่าเจ้าสิตื่นเจ้าสิตกใจนะเสียงเราดี
บ่
เออมาฟังใกล้
หนาวโลดไข่ตายเพราะว่าอีปอบ โอ้
นั่นก็สิตายแล้วห้องอ้อยๆแล้วบัดเนี่ย แม่นี่เด้อ
บ่แม่นกูที่โอ้ยตาย
เอาโอ้ยให้หยังสัตว์อ่ะ
ลำทำนองกสิน
โอ้
มันต้องโอซะก่อนมันค่อยถือสูตรมัน
โอ้ขอโทษครับเพราะว่ามันสิตาย
ๆทำนองกาฬสินธุ์ทำนองกาฬสินธุ์
ตายจะได้กูว่าเด็ดเปียอยู่
ป่วย
มันแต่ป่วยอยู่ โอ
ตาย้เถอะอยู่บ้านของบ่ได้โอ้ยโดนปานนี้เด้
ไม่หยัง
ที่เดียวตาย เราไปหายิ่งบางคุณไปโอ้ยบ้านนอกบ้านนอกโอ้ยเศร้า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 
ดังมึงไป
ฟังเขาสักวันแม่
ไฟเนี่ยไฟ
ไฟบอกว่าไปหาหมนกินขี้หมาแหงมาแต่มา
โอ้ยจะรับเนี่ยโอ้ยกูม่านก็ได้
ง่วงพระท่านกูตื่นแม่งกำเบีย หากินเส้นเลย
โอ้ยแล้วเมื่อไรมาตื่นกูอีก
มืออื่นให้ขายเด้อเทปนั่นน่ะ
อ๋อ
บ่ให้ขายบ่ได้เด้ โอ้โอ้ห่วย
โอ้ย
ยากน้ำหมูปอบนี่เว้ย โอ้ย
นั่นตายในห้องโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูล่ำเบิ่งแน่ ละวาสนาเด้อพี่น้อย บ่คอยได้ ห่วมบ่อนนอน
จะไปสิให้นอนน้ำแล้ว
ฮะ
เป็นหยัง
ว่ายนาไปก็สิว่าอุ้ยลิงตัวนี้ว่า วัดอารมณ์เลย
ก่อนล่ำกูอีผี
โอ้ตี
อีผีภาษาถามหามึง
ไปว่าอยู่ไปใส่คือมิตรคนฝากความแท้ว่า ประเทศเป็นผีฝากความมาถามหาข่อย
หอดใส่พวกก่อนล่ำกูบัน
วาสนาน่ะละ
วาสนาวาสนาพี่น้อย
วาสนาเด้อพี่น้อย
เบิดละบ่พระเอกเสียงอีสานเนี่ย
บ่คอยได้ ห่วมบ่นอนข่าวพรพร
เอาพ่อนๆมาเลย
เออโอ้โอ้ยละนอละนาละเด้
จักเสียวได้ลงเลย
อ
จักสิลงใส่ละหน้าละเนอละดาบไปว่า
ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้ ยเอาห้องตายถามหาแม่บาดอ่ะ
มันเป็นน้ำทำนองลำมันอีผีกระสือ
ลูกซ้ำนี่ลูกซ้ำนี่แม่สิบ่เอาเข็นไปบ่
ก็ยังเจ็บดูกสองเที่ยแล้วละบัน
แม่กูก็ตายแต่516พุ่นแล้ว
ยังก็
แม่ตายแต่516พ่อตายได้ 2 ปีนี่
พ่อเลยสิ
พ่อกับแม่ตายแล้ว
ตายเบิดแล้ว
อุ้ยลิงกำพร้าตัวน่ะ
เดี๋ยวพ่อมึง จะตาย
อ๋อรับน้อง
แต่แม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวมีแม่น้ำเขาอยู่บ่
สิดิ
เอาบ่แม่กูสิออกมาจากหมาติอีปอบ
ที่พอ
เจ้าสับสนเลยเนี่ย นี่ผู้ชาย
บ่
สิออกมาจากสาย
แม่กล้าให้กินนมอยู่บ่
เอากูง่ายย้อนว่าแม่กูนี่แหล้ว
บอกเขาว่ามันยาย้อนบักเผา
เกิดมาเป็นคนนี่แม่หยอกจักเสือบ่
โทษของมึง เคยถือเหยียบปากจังเทียบ่
นี่แต่หนึ่งของนอนหลับจนเขายางมาบ่เบิ่ง
หางเกียงเหยียบ
รถเสียง
ฮะ
ว่าอะไรก็
แม่หยอกจักเสือบ่
มาที่หยอกเทนึงแล้วได้หลบ
เอาก็หลบ
เราเห็นหนักตื่นรวมเลย ละแม่เอ๋ยกูจะล่ำ
เอาสิเอาสิไปเอาสิ
ละแม่เอ๋ยแม่
เดี๋ยวจะพารับไป ให้คอยเอารถไปเก็บแล้วก็คอยจะไปหาพระเอกผู้ไม่หรอกไป
ขี่ไปละตกตายหันอีปอบ ไปกูจะล่ำ
ไปหาพระเอกผู้ไม่กัน
เนี่ยกูออกมาแล้วกูต้องล่ำ
พระเอกกับพระเอกกำพร้าโอ้ยแทนที่สิหาพระเอกรอๆไม่ค่อย
โหลดเอ้ยผ้าอีนี่ลวงลงพุ่นได้แม่
อ่ะ
กูก็สบายใจกูบัดขึ้นมานี่ โอ้ยพี่เป็นพวก
เออ
ต่ำผู้นั่งอยู่เด้อนั่นน่ะหมวกแพ้แว่อยู่นั่น
เออ เอาลำ
ไอ้ยา
กูจักน้ำหนอง
ละแม่เอ๋ยแม่
<laughs>
เสียงปัน บ่กวนกูได้บ่สู โลกแม่ไปรับแต่ล่างคุณบ่เออ เสียงหวานหวานกลางว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองให้กูล่ำก่อน กูจะโซ่เสียงกูเนี่ย ไปเหยียบปากอีนี้เด้อบ้าน เสียงหวานหวานเป่าแม่บักหูหนวกกระได แค่นั้น มันผีสิออกกติกับแจ้ห้อง เสียงหวานกูล่ำวัน
มึงก็ล่ำเป็นแอะ
เสียงหวานหวานกะว่านกอง นี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
โอ้ย กูได้กระจับในดอกนาคือลิง
ไปปักสูตรดำมึงไปทุกข์ให้พ่อมึงที ถ้ากันใส่สูทดำเบิด อ้าวผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อเจอได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิม มาประจำตั้งแต่เริ่มตั้งคณะเสียงอีสานตัวละแม่ผู้จัดการเช่าคณะได้หักหอม หอมเลียง แต่ชื่อเสียงบ่ท่านรุงแต่ค่าตัวบ่ท่านสูงจนฟุ้งดอกมีซื้อ พวกพี่น้องเคยจำจือพวกแฟนๆเคยยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม พี่แหลมทองยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนเคยจมถามหาความเมตตาของแฟนๆของแฟนๆ ทั่วแดนยังหลายหล่น ในกระมนแหลมยังปลื้มบ่ขอลืมพระคุณทาน โอ้ยขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อม ขอพระคุณบุญเฮามีเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ยละนาละนอละเด้อ ขอบคุณครับ ม่วนบ่พี่น้อง พอให้บุญ50 บาทเพิ่นเสียขาวนี่20 บาท20 บาทนั้นเอาไปไว้ให้ไผ ลำไปลำมา หมู่เขาจักไปใส่หมด เกิดว่าเว
บ่ท่านหนีอยู่บ่
กูว่ามึงไปงั้นเห็นดีพ่อมึงแล้วที่สนอก
ไปไปไปเขากุ
เขาจะได้กูพาได้เตย
เต้บ่เต้ก็ไปไปไปเขาสิหาผู้แม่มาลำ
เอาตีนต่อยต้องต่อบ่ต่อยไปตำตีนผู้ตีนผู้ตำต่อต่อยต่อพี่ตำต่อ
โอ้ มากหลายแต่บ่ตีตามต้องเนี่ยไปหาไปเล่นลงไหมเขาสิเอาพระเอกผู้ไม่มาลำให้ค่อย
ปาดแอวกูดังพวดโลด
เมียคือหลายอยู่ไปให้เมียเหยียบใครก็ได้ตัว
ฝากไปกวัน จะเกี่ยวถึงเมียเด้อ
ไม่หยัง
ไม่ยาก
ไม่หยังอ่ะ
ฮะ
ไม่ยาก
ไม่หยัง
ไม่ยังมูมูมาอยู่เลาะนี่ บ่กล้าไป
เจ้าของยังเป็นตาญาติก็แนวนั้น
ที่มันผีพออีนี่จัก
ไป
แมว
เอาลิงหรือแมว คือห้องแมวจัน
เป็นซูแนววะ
โอ้
เออ
ผู้ให้ไปเลยเชียวมาล่ำใส่ข่อยพอ
กินล่ำจะไผกะล่ำโลด กูว่าย่านได้ลื่นดอก หรือมึงจะของพ่ออืดลื่นนี่ อีผีกระสือโคก
เดี๋ยวจะว่าเด้อข่อยพันส่งหามาเลยเด้อ ไปหาผู้ใหม่มาล่ำย่าเอาเท่าปะนี่
ข่อยบ่